สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้เป็นช่องวิทยา Channel นะครับ จะมาแจ้งข่าวนะครับของธนาคารกสิกรไทย ตอนนี้ก็มีข่าวด่วนเข้ามานะครับว่าให้อัปเดต Android เป็นเวอร์ชั่น 9 ขึ้นไปนะครับ เช่น 9 10 11 12 13 จะสามารถใช้งานแอป kplus ได้อยู่ แต่ถ้าใครต่ำกว่า 9 เช่น 6 7 8 อะไรพวกนี้นะ ก็จะใช้งานแอป kplus ไม่ได้ คุณจะโอนเงินผ่านมือถือกันไม่ได้แล้วนะ ถ้าใครที่ยังเป็น Android ต่ำกว่า 9 อยู่ให้อัปเดตทันทีนะครับเพื่อนๆ ให้อัปเดตทันทีนะ ตอนนี้ข่าวจากกสิกรแจ้งเข้ามาแล้วนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากเลย ก็เช็คมือถือของตัวเองก่อนว่าเป็น Android อะไรนะครับ วิธีเช็คก็ง่ายๆนะ เข้าไปที่ รูดมานะรูดมือถือมานะครับ แล้วก็ดูฟันเฟืองด้านบน มุมบนขวามือ จะขึ้นรูปฟันเฟืองหรือรูปหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ มุมขวาด้านบนสังเกตดูดีๆนะ เอาใหม่นะ สมมติหน้าจอแบบนี้คุณก็เลื่อนเอามือปาดลงมาปุ๊บอ้าวมันก็จะขึ้นแบบนี้มา ก็คือคำว่าตั้งค่านั่นเอง ปุ่มตั้งค่านะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มตั้งค่าอ้าวกดเข้าไปเลย พอกดไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลต่างๆ หน้านี้ใช่ไหมนี่มีบรรทัดต่างๆ เราก็ไม่ต้องสนใจนะ เราก็ต้องไปหาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ หาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ หรือบางเครื่องจะโชว์แบบนี้ โชว์เป็นคำว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ มันจะโชว์ไม่เหมือนกันนะ ถ้าเจอสองคำนี้ก็กดได้เลย เกี่ยวกับโทรศัพท์ หรือเกี่ยวกับอุปกรณ์ ก็กดได้เลย เอากด พอกดปุ๊บจะขึ้นมาหน้านี้ หน้านี้เราก็ไม่ต้องสนใจคำไหน เราก็มาดูคำว่าเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันของ Color OS อันนั้นไม่ต้องสนใจ เรามาสนใจคำว่าเวอร์ชัน Android นะครับ ก็คือบรรทัดนี้ นี่ เวอร์ชัน Android นะครับ ดูตัวเลขด้านหลังนะครับเอาดูตัวเลขด้านหลัง ว่าเป็นเลขอะไร ถ้าของท่านเป็นเลขตั้งแต่ 9 10 11 12 13 ก็ปกติใช้งานได้อยู่นะครับ จะใช้งานได้อยู่ เพราะว่าเขาแจ้งว่าให้ทำการอัปเดต ก่อนวันที่ 19 กันยายนนะ ปีนี้นะครับ เดี๋ยวจะใช้งานไม่ได้แล้วนะ ก็สรุปว่าคุณต้องอัปเดตนะครับ ก่อนวันที่ 19 นะ ถ้าใครเป็นเลข 6 7 8 ต่างๆ นานาที่ไม่ถึง 9 ก็ให้กดอัปเดตนะครับ สมมติว่าเรากดไปแล้วกดเข้าไปก็จะมาขึ้นหน้านี้ จะเขียนว่าเวอร์ชัน Android 12 บางคนก็ 13 ไปแล้ว แบบนี้ก็ปลอดภัยนะ สามารถใช้งานแอป K Plus ได้ตามปกติเลย แต่ถ้าใครเลขต่ำกว่า 9 ให้กดอัปเดตทันทีนะครับเพื่อนๆ ให้กดอัปเดตนะ ก็ข้อมูลตามนี้นะครับ ข้อมูลจากกสิกรไทยนะ เร่งด่วนนะ ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันที่ต่ำกว่า 9 จะไม่สามารถใช้งาน K Plus ได้นะครับ ไม่สามารถใช้งานแอปโอนเงินของกสิกรไทยได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 กันยา 2566 เป็นต้นไปนะครับ วันนี้มีข้อมูลข่าวสารแจ้งด่วนมาตามนี้เลยนะครับ ของกสิกรไทยนะ โอเคเพื่อนๆหวังว่าทำกันได้นะครับ ให้สำรวจมือถือตัวเองว่าเป็นเวอร์ชั่นอะไรอยู่นะครับ กดรูปฟันเฟืองตั้งค่านะ แล้วก็มาดูที่เกี่ยวกับอุปกรณ์หรือเกี่ยวกับมือถือของเรานะ เกี่ยวกับโทรศัพท์ เลื่อนมาจะไม่เห็นเวอร์ชันนะ ให้สนใจคำว่าเวอร์ชัน Android ดูเป็นเลขอะไร ถ้าเป็นเลข 9 ขึ้นไป 9 10 11 12 13 ก็ใช้งานได้ปกติ ถ้าเลขต่ำกว่านั้นก็ให้กดอัปเดตนะครับเพื่อนๆ เข้าใจตามนี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอให้เพื่อนกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลามีข้อมูลอัปเดตใด ๆ จะรีบมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วช่องวิทยา Channel สวัสดีครับ